สวัสดีครับ ผมกล้าไปเรื่อยนะครับ มาอีกแล้วครับมาทุกวันนะฮะวันที่มีโปรแกรมแข่งอะไรก็จะมาแยบๆกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เป็น ฟุตบอลเจลีกนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ 2 ที่ถูกเลื่อนมาของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับลงสนามไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาก็จบไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็พ่ายต่อโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไป 2-4 นะครับ ซึ่งก็เป็นการพ่ายแพ้ในเกมแรกในปีนี้ของพวกเขาด้วย เพราะว่าเกมแรกชนะ FC โตเกียวมานะครับ รวมถึง ถ้าเกิดเอาตามสถิติเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยที่ฟรอนตาเล่เป็นแชมป์เจลีกเนี่ยพวกเขาก็ชนะช่วงแรกมาแทบทั้งสิ้นเลยมาตายเอาช่วงกลางฤดูกาลก็ปีนี้ออกสตาร์ทขลุกขระเล็กน้อยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะว่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับกล้าไปเรื่อยนะครับ จะหาคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยมาฝากกันแบบมัวๆซัวๆแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยนะฮะโอเคครับ ก็วันนี้นะครับได้โอกาสดู 60 นาทีเต็มเลยนะครับของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่ ลงเล่นในนามคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นเกมนัดที่ 3 ของเขาครับในสีเสื้อทีมใหม่ หลังจากย้ายมาจากทางฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ก็เป็นเกมที่ดูเหมือนเจจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แฟนๆที่อาจจะได้ดูการถ่ายทอดสดเจลีกวันผ่านทางYouTube แล้วก็ทาง Facebook ของสยามสปอร์ตก็น่าจะได้เห็นว่าเจเล่นดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นมีมิติมากขึ้น มีพื้นที่มากขึ้น และที่สำคัญคือมีส่วนร่วมหรือว่า cooperate กับทีมได้โคตรเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของแฟนบอลไทยที่จะได้เห็นชนาธิปลงสนามต่อไปยาวๆ ได้รับความไว้วางใจ ถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการแข่งขันที่ 0-0 นะครับ ไม่ได้เริ่มที่สกอร์โดนนำหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคิดว่าทีมคงจะ ใช้เจต่อไป ก็จะมาพูดถึง การเล่นของเจชนาธิปในวันนี้ในมุมมองของผมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง 45 นาทีแรกกับช่วงประมาณ 10 นาทีก่อนจะโดนประตูตีเสมอเนี่ยเจเล่นดีเยี่ยมมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ ข้อแรกที่ผมเห็นนะครับ นั่นคือเจมี ทัชแรกที่ยอดเยี่ยมเหมือนเคยหนึ่งคือเวลาเจได้บอลนะครับ เวลาบอลมาถึงเจเจอาจจะไม่ได้ ครองบอลไว้กับตัวนานมากนักนะครับ จะเป็นการออกบอลสั้นออกบอลเร็วเปลี่ยนแกน หรือว่าที่ทำได้ดีมากในช่วงท้ายครึ่งแรกช่วงประมาณนาที 37 ที่มีเคาะติดชึ่ง 1-2 กันบ่อยๆเนี่ยถือว่าต้องบอกเลยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเด่นของเจอยู่แล้วที่ตัวฟรอนตาเล่นะครับตัวกุนซือโทรุเนี่ยน่าจะ อยากใช้งานเจแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมว่าก็คงจะตรงสเปคกันในระดับหนึ่งนะครับ แถมการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยก็จัดมาเพื่อสิ่งนี้เลย จัดมาเพื่อชนาธิปเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือการยืนแผนการเล่น 4-3-3 ในสไตล์ของฟรอนตาเล่เนี่ยได้เติมชนาธิปไปเป็น playmaker ตำแหน่งที่เขาชอบเลยนะครับ นั่นคือ เป็น 3 กองกลางมี 1 ผู้เล่นเกมรับและ 2 ผู้เล่นตัวรุกเป็นคล้ายๆตัว V นะครับที่จะดาหน้าใส่คู่แข่งก็จะมีชนาธิปอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็มีทางด้านวากิสกะอยู่ขวามือ มีทางด้านของทาจิมาราดะเนี่ยเป็นตัวรับอ่ะเนาะเป็นตัวคล้ายๆสารัตเวอร์ชันทีมชาติไทยนะครับ ก็ดูนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็น โอกาสหนึ่งที่เจเองจะได้โชว์ศักยภาพในเวลาที่เขาไม่มีบอลซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาเขาไม่มีบอลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับชนาธิปมักจะ ลงไปยืนหน้าหัวกะโหลกเพื่อจะรอเพื่อนตัดบอลได้ แล้วก็จะเป็นการ transition เปลี่ยน ซึ่งก็จะได้เห็นเจมีการทำ transition อยู่บ้างในเวลาที่ ขึ้นเกมสวนกลับช่วงท้ายครึ่งแรก แต่ต้องบอกว่ามารินอสเองมีเกมบุกที่เน้นถ่างไปริมเส้นมากๆ ไปทางฝั่งขวาที่มีเอลแบร์หรือว่าเจาะกลางมาโกสจูเนียจะเป็น นากากาวะเนี่ยคือแบบว่าเขามีรูปแบบการเข้าทำที่เน้นไปทางริมเส้นนะเนาะคือทำให้โอกาสที่เจจะได้โอกาส transition ช่วยทีมก็มีโอกาสน้อยหน่อยเพราะว่าพอเวลาที่ นักเตะของฟรอนทาเล่เกมรับเนี่ยได้ตัดบอลปุ๊บก็มักจะโดน direct ข้ามหัวเจบ้างหรือว่าออกริมเส้นบ้างนะครับทำให้การสร้างเกมมันก็ไม่ได้เริ่มต้นจากเจ แต่ผมชอบเจตรงหนึ่งที่ว่าวันนี้เจเขา ไม่เก็บบอลไว้กับตัวนานนะครับเคาะเร็วเคาะสั้นแม่นยำตามสไตล์จับบอลแรกดี ดังนั้นเนี่ยมันสร้างประโยชน์แล้วก็สร้างสไตล์การเล่นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ไปต่อได้ง่ายขึ้นแต่เห็นได้ว่าเวลาเจขึ้นทางกราบซ้ายเนี่ยวิงแบ็กอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยอย่างเคียวเฮเนี่ยขึ้นมาก็เขาเองก็จะขึ้นมาเร็วมากเพราะว่ารู้ว่าเจจะป้ายต่อคืนให้เขาแน่นอน หรือว่าจะแทงต่อไปให้มิยากิอะไรอย่างเงี้ยคือ มันดูกลมกล่อมมากกว่า 2 เกมแรกนะครับ อีกข้อหนึ่งถามว่ามีผลไหมกับการโดนใบเหลืองช่วงแรกก็อาจจะมีผลอยู่บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่าก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเจจำเป็นต้องตัดเกมจริงๆไม่งั้นคู่แข่งไปแน่มากอสติดเครื่องไปแล้ว งานนี้ต้องหยุดไว้ก่อนก็อาจจะทำให้เจมีด่างพร้อยนิดนึงกับการโดนใบเหลืองแรกนะครับ ส่วนการยืนเกมรับในวันนี้ช่วง 60 นาทีของเจผมว่า ก็เป็น มีจุดที่ดีและก็มีจุดที่ด้อยเหมือนกันดีคือเขายืนในตำแหน่งที่พร้อมจะช่วยทีม transition ตลอดเวลา ซึ่งมันก็อาจจะมาถึงเขาแค่ส่วนหนึ่งบอลแบบถ้าเกิดบอลตัดได้ประมาณ 3 ครั้ง อาจจะมาถึงเจแค่ครั้งเดียวก็ถือว่ายังเป็น ส่วนที่ยังต้องปรับจูนอยู่ของทีมนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอนาคตเจน่าจะได้บอลจากการ transition เปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกมากขึ้นนะฮะ ผมมองตรงนี้เนาะ ส่วนการยืนตำแหน่งหักผู้แข่งเข้า Final Third เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยเจยังงงๆอยู่ บางครั้งก็อาจจะยืนตำแหน่งจนหาตัวประกบไม่เจอบอลข้ามหัวเจปุ๊บไปถึงศูนย์หน้าของเขาอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะว่าดีที่สุดหน้าเขาไม่ค่อยคมนะครับยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกที่เจอยู่นะครับ อันนั้นคือภาพรวมในเกมผมเองยังไม่ได้เห็นสถิติว่าเจวิ่งไปกี่กิโล เจมี sprint กี่ครั้ง เจมี key pass เท่าไหร่ ผมยังไม่ได้เห็นแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้จะชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าช่วงท้ายครึ่งแรกเจมี key pass มีการครองบอลมีการวิ่งหลอกให้เพื่อนเข้าไปเปิดบอลอย่างที่ปล่อยลอดขาช่วงนาที 42 อ่ะที่ปล่อยลอดขาปุ๊บแล้วเพื่อนเปิดต่อเนี่ยคือเป็น นับเป็น key pass นับเป็น coordinate หรือว่านับกันเป็นการ cooperate ในการเข้าไปเข้าทำได้เหมือนกันนะฮะผมว่าตรงนี้คือน่าจะมีประโยชน์หน่อยนะครับอ่ะก็ พูดตรงนี้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่าเป็นการมองถึง 3 เกมแรกที่เจลงสนาม ถามว่าสอบผ่านไหมก็อาจจะยังไม่ผ่านเพราะว่าโอกาสยังน้อยอยู่ ถ้าเทียบกับตอนที่ถูกยืมตัวมาตอนนั้นคือย้ายจากเมืองทองมาซัปโปโรในสัญญายืมตัวนะครับ เจอ เกมแรกในเจลีกจริงๆเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีนะเกมนั้นคือชนะอุระวะ 2-0 มีผู้เล่นของฝั่งอุระวะโดนใบแดงไป 2 คนนะครับ ก็ถือว่า ถ้าเกิดเอาตามช่วงออกสตาร์ทจริงออกสตาร์ทได้ไม่ สวยหรูมากเท่ากับช่วงที่ย้ายมาใหม่ๆกับทางซัปโปโรหรือว่าช่วงที่เล่นในนามเต็มตัวเป็นผู้เล่นของซัปโปโรแบบว่าขายขาดไปแล้วเนี่ยเจทำได้ดีมากตอนนั้นยิงเซเรโซซาก้าด้วยคือแต่ถามว่าพอมาดูในเรื่องของขนาดทีมอีกทีหนึ่งเจ อยู่ในทีมที่ขนาดทีมใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งพอขนาดทีมมันใหญ่ขึ้นเนี่ยการปรับตัวก็ต้องสูงขึ้นก็ต้องให้เวลาน้องนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าตัวโค้ชน่าจะเห็น ทีเด็ดนะครับ เห็นสิ่งในตัวเจที่มีอยู่กับการต่อบอลสั้นรวดเร็วการขึ้น transition ไปกันทีละเป็นบุคณะ ก็จะดีขึ้นแน่ๆในยุคนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะตรงเคมีกับทางฟรอนตาเล่แล้วก็เวลาเจออกบอลปุ๊บเนี่ยเพื่อนมาทันทุกคนเลย ไม่เหมือนกับตอนอยู่ที่ซัปโปโรที่นักเตะอาจจะคนละคุณภาพกันบางทีเติมไม่ทันก็มีเหมือนกัน ผมว่าเกมนี้ เห็นอะไรหลายอย่างในทิศทางที่ดีขึ้นกับทางชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับต้องเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆซึ่งเกมหน้าก็เป็นอีกหนึ่งเกมหนักนะครับ ต้องเป็นหนึ่งเกมเยือนเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะได้โอกาสลงสนามมากกว่า 60 นาทีแบบนี้หรือไม่ หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเปลี่ยนตัวเร็วจัง 60 นาทีคือถ้าดูเกมจริงๆ ก็เป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งที่เจต้องออกเพราะว่าทีมต้องการประตูนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจได้ขอให้เกมต่อไปเจได้อยู่ในเกมเต็มๆเวลา 90 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถรับเปิดสกอร์แรกให้ทีมได้ในแมตช์ต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเจ หรือว่าชนาธิปสรงกระสินธ์ด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งผมได้โอกาสไปส่งเขาก่อนจะเดินทางไปดูรองเท้าใหม่ของเขาไปดู อาวุธลับของเขาว่าเขาใช้รองเท้ารุ่นไหนนะเป็นเลบูล่ารุ่นใหม่ที่ไม่ได้เปลี่ยนพื้นแล้วเป็นพื้นเดิม ก็หวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้น เห็นล่าสุดเกมที่ผ่านมาเจอกับตัว มารินอสเนี่ยใส่ตัวใหม่ล่าสุดเป็นสีวาเลนไทน์สีขาวชมพูนะครับ สวยงามทีเดียวเหมือนกันอ่ะว่ากันไปตามเนื้อผ้าครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาพูดถึงกันใหม่ มีติดไว้อยู่หนึ่งเรื่องของ BG เดี๋ยวหาโอกาสมาพูดคุยหลังจากที่พรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงข่าวเรื่องของ ไทยลีกเนาะเป็นเกมของ Meet the Press ที่จะเป็น BG เจอกับสุพรรณบุรี ซึ่งผมอาจจะไม่ได้โอกาสไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาคลิปในงานมาพูดคุยกันว่ามาโกโตะเป็นอย่างไรครับเกมแรกพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ